เรามาดูนะ อันนี้คือผู้นำที่เข้ามาก่อนเราหกเดือนนะครับ นี่รายได้ต่อวันเขานะครับเนี่ยมีองค์กรเกิดขึ้นใบหวยเกิดขึ้นซ้ายเกิดขึ้นขวากำไรใบละแปดบาทแปดบาท วันหนึ่งเจ็ดพันวันละหมื่นวันละหมื่นสามวันละหมื่นหก อันนี้มีคนได้จริงๆแต่เขาแค่โชคดีก่อนเจอก่อนเราหกเดือนแค่นั้นเองนะครับนี่รายได้วันละหมื่นวันละหมื่นสอง ท่านไม่ได้ขายหวยลอตเตอรี่คนเดียวนะเพราะในองค์กรทั้งทีมซ้ายและทีมขวาคุณช่วยกันขายนะครับมันก็เลยมีรายได้ขึ้นมาขนาดนี้วันละเป็นหมื่นห้าหมื่นหกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น รายได้ตรงนี้ค่า commission ที่มี ค่า commission ที่บอกว่ามันมี การเกิด นะครับการเกิดองค์กรใต้รหัสท่านลงไปท่านลงไปเนี่ยนะไม่ว่าใครจะหามาก็ช่างเนี่ย แต่แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยบริษัทจะเอาค่า commission เนี่ยมาคำนวณจ่ายทุกห้าวัน นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าเงินก็จะโอนเข้าบัญชีเราโอนเงินนะวันที่หกถึงวันที่สิบเงินก็จะโอนเข้าบัญชีวันที่สิบเอ็ดถึงสิบห้าเงินก็จะโอนเข้าบัญชีก็สรุปแล้วตั้งแต่วันที่ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบนะจะโอนทุกห้าวันสรุปแล้วเดือนหนึ่งบริษัทจะโอนเงินเข้าบัญชีคุณถึงเดือนละหกครั้ง เดือนหนึ่งโอนหกครั้งนะครับห้าวันจ่ายห้าวันจ่ายอย่างดวงผมผมเพิ่งเข้ามาได้หนึ่งเดือน นะครับก็เพิ่งได้ห้าวันจ่ายห้าวันจ่ายมาแค่หกรอบครบเดือนเลยเดือนหนึ่งได้หกรอบพอดีอันนี้ผมเอามาดูแค่ห้ารอบหน้ามันแคบนะเรามาดูนะครับวันที่สิบหกบริษัทก็โอนเข้ามานะ สองพันสี่สิบ บาทเห็นไหมฮะ สองพันสี่สิบ บาท นะครับทำไปห้าวันทำไปห้าวัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ครบห้าวันปุ๊บวันที่ยี่สิบเอ็ดเงินโอนเข้ามาอีกพันอ่าพันหนึ่งพันเศษเศษพันเท่าไหร่แปดสิบแปดบาท เมื่อทำไปอีกห้าวันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สี่ ยี่สิบห้าทำไปครบห้าวัน วันที่ยี่สิบหกโอนอีกเห็นไหมครับโอนมาอีก สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท ทำไปยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบไปที่อีกห้าวันนะครับวันที่หนึ่งเงินโอนมาอีก หกพันเก้าร้อย กว่า พอวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เงินโอนเข้ามาอีกนะครับครบห้าวันเพราะฉะนั้นบริษัทจะโอนทุกห้าวันทุกห้าวันเงินจะโอนเข้าบัญชีเราเนี่ยเดือนหนึ่งนี่ก็คือ หกครั้งนะครับเนี่ยนะ